สิ่งหนึ่งที่คุณต้องเลือกซื้อตัวนี้ค่ะ ที่เอามาขายคือชุดหัวฉีดกาวนะคะ1ชุดเนี่ยจะมีทั้งหมด 7 ชิ้นด้วยกันนะคะ7ชิ้นประกอบไปด้วยตัว แหวนสวมนะคะ ตัวแหวนสวมเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ช่วยเชื่อมต่อกันระหว่างการใช้งานกระบอกนะคะกระบอกปืนฉีดกับตัวหัวฉีดนะคะ ก็ประกอบเข้าไปนะคะ ตัวนี้เนี่ย หัวแหวนเนี่ยให้มาในเซตเนี่ย2ชิ้น แล้วก็ มีตัวหัวฉีดเนี่ยให้เลือกทั้งหมด 5 ไซส์ด้วยกัน เล็กสุดก็คือ 7 มิลนะคะ ขนาด 7 มิล และใหญ่ได้ถึง 2 เซนเลยทีเดียว ทั้งนี้ทั้งนั้นจะใช้สิ่งนี้ได้ลงทุนอีกนิดเดียวนะคะ ซื้อกระบอกฉีด Total ปืนฉีดของ Total นะคะ ตัวนี้ใช้คู่กันได้เป็นอย่างดีเลย เราทดลองใช้แล้วนะคะ ดูจากสภาพคือผ่านการใช้งานนะคะ เอามารีวิวเพราะว่าเราเนี่ยเอามาใช้งานจริงๆ ลองใช้ดูแล้วจริงๆ แล้วคืองานที่ออกมามันดูเนี้ยบแล้วก็ดีมากๆ แล้วเดี๋ยวเหมียวจะลองให้คนลองดูว่าถ้าเป็นเหมียวเนี่ยทำได้ไหมง่ายไหมนะคะ เดี๋ยวเราตามกันไปดู แต่ก่อนอื่นจะประกอบให้ดูก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวนี้เนี่ยเหมียวประกอบเองไว้เสร็จแล้ว เดี๋ยวถอดออกมาให้ก่อนเลยนะคะ นี่ คือเดิมเนี่ย กระบอกนะคะ มาอย่างเงี้ยกระบอกฉีดของ Total หรือปืนฉีดของ Total นะคะ เข้ามาเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็บิดตัวหัวเนี่ยออกมา ใส่ตัวไส้กรอกลงไปนะคะ ซึ่งตัวนี้บอกแล้วว่ามีให้เลือกหลายชนิดขึ้นอยู่กับการใช้งาน ก่อนใส่เนี่ยคือเหมียวอะเอาคัตเตอร์มาปาดหัวแล้วนะคะ ก็จะมีโผล่กาวเล็กน้อยนะคะ ตัวนี้ จากนั้นเราก็ใส่ท้ายลงไปปุ๊บ เนี่ยค่ะ หัวฉีดที่เหมียวนำมาเนี่ย มาประกอบนะคะ ตัวนี้น่าจะมีอยู่ขนาดประมาณ 1 เซนซึ่งเวลาใช้งานเนี่ยมันง่ายมาก คือเขามีเกลียวมาให้ เราแค่หมุนเกลียวหัวเนี่ยเข้าไปกับตัว หัวสวม แค่นี้เองนะคะ จากนั้นเนี่ย ตัวนี้เราอย่าเพิ่งปิด เราเอาสิ่งเนี้ย ครอบลงไปก่อน เอามือข้างนี้นะคะ จับเอาไว้ ตอนที่กำลังทำนี่เหมียวใช้มือซ้ายนะ จับไว้อย่างเงี้ย จับไว้ให้มั่นเลย แต่แนะนำว่า เราหัน หัวคว่ำลงในทิศทางเดียวกันกับตัวปืนนะคะ ตัวด้ามปืน จากนั้นก็สวมลงไป นะคะ จับหัวไว้ให้มันอยู่นิ่งๆก่อน เพราะว่าเราจะฉีดตรงลงไปด้านล่างเนาะ คือเหมียวถนัดด้านล่างไง แต่ว่าบางคนเขาก็หันองศานะคะ บางคนก็บอกว่า 45 องศาดีอะไรดีอย่างนี้นะคะ ก็บิดหัวแล้วเราก็บิดตัวนี้ให้แน่น พอแน่นแล้วเนี่ย ทีนี้เราก็พร้อมที่จะใช้งานแล้วค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ ว่าใช้งานออกมาแล้วเนี่ยง่ายไหมแล้วงานออกมาที่ว่าสวยนี่สวยขนาดไหนสวยยังไง เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยว่าใช้งานเป็นยังไงค่ะ เราต้องบีบครั้งที่ 1 2 3 เพื่อให้กาวนะ หรือซิลิโคนเนี่ยออกมาก่อนปุ๊บ จากนั้นรูดลงมาเลยจ้ะ เห็นไหมล่ะคะมันง่ายมากๆเลยและสำหรับคนที่สนใจจะสั่งซื้อนะคะเราก็จะมีลิงก์เอาไว้ให้ติดตามเข้าไปกดซื้อได้ง่ายๆนะคะหรือถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจก็สามารถที่จะสอบถามกันเข้ามาในแอดไลน์ของบริษัทได้เลยค่ะ